อาร์ เอส Channel สื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม งานวิจัย สร้างรากฐานการเรียนรู้ มุ่งสู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี และนวัตกรรมชั้นนำแห่งอนาคต
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เปิดหลักสูตรใหม่ หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เป็นศาสตร์แห่งการดำเนินงานทั้งหมดของฝ่ายบริหาร เพื่อให้บริการประชาชนทุกคนอย่างเป็นธรรม เราเรียนศาสตร์แห่งการบริหารภาครัฐ ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น นโยบายสาธารณะ พื้นฐานทางวิศวกรรม และการตรวจสอบภาครัฐ นอกจากนั้นยังต้องมีความรู้ในหลักการเมืองการปกครอง และกระบวนการยุติธรรม กระบวนการวิจัยทางสังคมศาสตร์ เพื่อนำความรู้มาบูรณาการกับท้องถิ่น ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถปฏิบัติงานได้หลากหลาย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
หลักสูตรนี้นะครับเหมาะกับคนที่พร้อมที่จะนำไปสอบไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับที่เขาสามารถนำวุฒิที่ได้จากการสำเร็จการศึกษาตรงนี้นะครับไปสอบเป็นระดับสัญญาบัตรขึ้นไป เขาก็สามารถนำวุฒิตรงนี้นะครับเพื่อไปต่อยอดการเป็น เจ้าพนักงานปกครองอย่างเช่นปลัดอำเภอเป็นต้น ทำไมถึงเหมาะกับคนวัยทำงานนะครับเพราะหลักสูตรนี้นะครับเราจะเปิดในภาคสมทบนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ผู้เรียนนะครับมีความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแล้วก็ช่วงเวลาเรียน และแน่นอนนะครับจากที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับใครที่มีความสนใจไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงานนะครับหรือนักเรียนนักศึกษานะครับที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หกเป็นต้นไปนะครับมาเรียนที่นี่นะครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของเรานะครับเรายินดีให้ความรู้นะครับแก่ทุกท่านนะครับอย่างเท่าเทียม
รัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เปิดโลกนวัตกรรมการเรียนรู้สู่นักบริหารท้องถิ่น
สวัสดีค่ะอาจารย์เอก
สวัสดีครับอาจารย์เอครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับอาจารย์เอครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์นะคะ ที่นี่คือห้องเรียนปอโทของเราอ่ะดูบรรยากาศก่อนนะคะ
อ่า
จะบอกว่าบรรยากาศเป็นไงคะ น่าเรียนมากๆเนอะอาจารย์เอก
น่าเรียนมากนะครับห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนระดับปริญญาโท
ใช่ค่ะ
ชื่อหลักสูตรอะไรครับอาจารย์เอครับ
หลักสูตรของเราก็คือหลักสูตรนวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐนะคะเป็นระดับปอโทนะคะ
อ่า อ่านะครับตอนนี้เราก็หลักสูตรนี้เราเปิดอ่าทำการเรียนการสอนมาแล้วสองรุ่นด้วยกันนะครับเราก็มีรุ่นพี่แล้วเนาะแล้วก็กำลังจะเปิดรับสมัครอ่า
สองรุ่นค่ะสองรุ่นนะคะ ใช่มีรุ่นพี่แล้วค่ะ รุ่นที่สามใช่ค่ะ
รุ่นที่สามนะครับมาดูห้องนี้ก่อนดูห้องนี้มีความพร้อมที่จะรองรับนักศึกษาหรือเปล่าครับอาจารย์เอ
ใช่ มีความพร้อมมากๆเลยนะคะ ก็คือนั่งได้ประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ
อ่า
ซึ่ง ก็นี่มีโต๊ะกว้างมากนะคะ ก็คือสามารถทำกิจกรรมอะไรในห้องนี้ได้เลยนะคะ ก็คือประชุมหรือว่าทำงานได้เลยค่ะ
ใช่ ก็เรียก เรียกว่าห้องเรียนสมัยใหม่ไม่ได้เป็นห้องเรียนที่ต้องหันหน้าเข้าหน้ากระดานอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นห้องเรียนที่เรียนแบบคุยกันแบบผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความพร้อมในเรื่องของเฮ้ยกระดานห้องนี้มีไหมเนี่ยอาจารย์เอไปไหนเนี่ย
มีสิคะ อันนี้เป็นจอนะคะ ซึ่งเอาไว้นะคะก็คือเอาไว้การเรียนการสอน
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะเขียนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเรียนของเราอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็นห้องที่อยู่ข้างๆกันนี่เองนะครับก็เป็นห้องที่เตรียมพร้อมที่จะรับนักศึกษาไปดูกันเลยครับอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับอ่า
ก็ ใช่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
มาดูซิครับอาจารย์เอห้องนี้เป็นยังไงบ้างห้องนี้ก็ใช้ทั้งเรื่องของจัดการเรียนการสอนเนาะแล้วก็ใช้เป็นห้องส่อบวิทยานิพนธ์แล้วก็เป็นห้องสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ในในการให้ความรู้กับนักศึกษานะครับในครั้งที่เรามีการเรียนแบบออนไซต์นะเราก็จะมาเรียนกันในห้องนี้นะครับอาจารย์เอบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ใช้ห้องนี้นะคะ ดีมากเลยน่าเรียนมากๆเลยค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาแนะนำหลักสูตรของเรากันหน่อยครับว่าหลักสูตรที่เรากำลังโปรโมททั้งห้องเรียนอะไรต่างๆวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหลักสูตรนี้
ค่ะ
ชื่อว่าหลักสูตรนวัตกรรมการบริหารงาน
นวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐนะคะ
อ่านะครับเป็นหลักสูตรระดับปริญญาโทนะครับเรียนกี่ปีครับอาจารย์เอครับ
ค่ะ เรียนหนึ่งปีแปดเดือนเองค่ะจบไวมากๆค่ะ
อ่าเฮ้ยแป๊บเดียวเองนะหนึ่งปีแปดเดือนเร็วมากนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีมาทุกสาขาสามารถที่จะมาเรียนที่เราได้นะครับแล้วก็สมมุติถ้าใครที่จบตรงมาทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์หรือทางด้านการบริหารรัฐกิจนะครับก็สามารถที่จะเรียนแผนการเรียนที่เลือกทำเฉพาะวิทยานิพนธ์ได้เลยแต่สำหรับคนที่จบสาขาอื่นมานะครับเช่นบริหารธุรกิจวิศวะหรือทางด้านเศรษฐศาสตร์หรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อื่นอื่นใดเนาะก็สามารถที่จะมาเรียนหลักสูตรเราได้ แต่ว่าก็จะมีการเรียนที่ต้องลงทะเบียนรายวิชานะครับที่เป็นวิชาบังคับวิชาเลือกนะครับเรียกว่ามีการเรียน
ใช่ค่ะ
coursework เพิ่มเติมเพื่อที่จะปรับพื้นฐานให้มีความรู้ในศาสตร์ที่ที่เราเปิดจัดการเรียนการสอนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วหลักสูตรเราเรียนวันไหนบ้างคะอาจารย์เอก
อ่าอันนี้ดีเลยหลักสูตรของเราเนี่ยเรียนกันแค่สองวันเสาร์อาทิตย์นะครับและก็รูปแบบการเรียนจริงๆแล้ว
ค่ะ
เราเรียนแบบในระบบไฮบริดเนาะไฮบริดก็คือเรียนทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วหลักสูตรเรานะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเปิดทำการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์แล้วก็จะมา onsite กันรายวิชาละหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งใช่ค่ะ จริงก็
หรือสองครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับในวันสอบแล้วก็วันที่พบกับอาจารย์ดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
ออยู่ที่ไหนก็มาเรียนได้
เรียนได้ค่ะ
เรียนออนไลน์สมมติถ้าเรียนออนไลน์วันที่อาจารย์ออนไลน์สด
ค่ะ
มาเรียนไม่ได้ เราก็มีการบันทึกเทปนะครับนักศึกษาสามารถเข้าไปดู
ใช่ค่ะ ย้อนหลังได้ค่ะ
การจัดการเรียนการสอนย้อนหลังได้โอเคอ่ะอาจารย์เอต้องการทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะรู้เรื่องของค่าเทอมอะค่ะว่าค่าเทอมแบบแบบแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโหยหลักสูตรนี้เรียกว่าถูกมากเลยนะ
ค่ะ
หลักสูตรนี้ค่าเทอมไม่เท่าไหร่เองครับต่ำกว่าแสนสามตัวเลขกลมๆก็
โอ้
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาทเออ
แปดร้อยค่ะอุ้ยถือว่าไม่แพงถูกนะคะ
ในระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือนนะครับเราแบ่งเป็นเทอมๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะหลักสูตรของเราเนี่ยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
สามารถผ่อนจ่ายค่าเทอมได้เป็นเทอมๆ
ว้าว ดีเลยค่ะ
จ้ะ และที่ดีกว่านั้นคือ เวลาที่ในหนึ่งเทอมเนี่ยสมมุติเราจ่ายเทอมแรก สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยอยู่ที่ตัวนักศึกษาเลยว่า มีความสามารถในการจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่สามารถระบุไว้ไว้ในแบบฟอร์มคำร้องได้เลยและก็ไม่เสียค่าปรับด้วยอาจารย์เอเรียนจบไปแล้วไปทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์เอครับ
อืม มีด้วยเหรอคะแบบนี้ค่ะ ก็เรียนจบไปแล้วนะคะสามารถทำอาชีพได้หลากหลายมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อ่าเช่นอะไรบ้างเอ่ย
อาจจะเป็นผู้บริหารนะคะเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนนะคะรวมถึงอาจจะเป็นอยู่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีทหารตำรวจนะคะหรือว่าจะเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ
อ่า โอ้แสดงว่าโหหลักสูตรนี้ดีมากเลยนะเหมือนรุ่นหนึ่งของเราเนี่ยก็มีนักศึกษาหลากหลายจริงๆนะ
ค่ะ
นะครับเป็น หลักสูตรที่มี connection มาเรียนแล้วมี connection เพิ่มเติมเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ตรงกับ concept ของหลักสูตรเราว่าหลักสูตรที่เป็น Master Degree
ค่ะ
and Super Connection
Connection แล้วหลักสูตรของเรามีได้รับการรับรองอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับหลักสูตรของเราเนี่ยผ่านกระบวนการนะครับในการพัฒนาหลักสูตรตามมาตรฐานของระบบต่างๆมาเรียบร้อยได้รับการรับทราบหลักสูตรจากสปอวเรียบร้อยนะครับได้รับการรับรองจากกพแสดงว่าข้าราชการที่อยู่ในแวดวงข้าราชการพลเรือนเนี่ยสามารถเอาคุณวุฒินี้ไปใช้ในการปรับคุณวุฒิและก็เลื่อนตำแหน่งได้และและอีกอย่างหนึ่งเราได้รับการรับรองจากกคศเรียบร้อยนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับของกระทรวงศึกษาธิการนั่นหมายความว่าข้าราชการที่เป็นผู้บริหารในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดที่เป็นฝ่ายบริหารและปฏิบัติการที่ไม่ใช่ครูนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะมาเรียนหลักสูตรของเราเพื่อที่จะไปปรับ วุฒินะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งได้เช่นเดียวกันนะครับ หลักสูตรนวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐนะครับ รอต้อนรับนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หวังว่าเราจะได้เจอทุกท่านในห้องนี้
ใช่ค่ะ
อีกทีในเร็วๆนี้ในการเปิดเทอมปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
หกสิบเจ็ดค่ะ
โอเค วันนี้เราสองคน
ไปก่อนเนาะค่ะ
โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในห้องนี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สาเหตุนะครับที่เราเริ่มที่จะริเริ่มในการผลิตหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการบริหารภาครัฐนะครับดรปูเราต้องเริ่มย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อสักสามปีที่แล้วเนาะ
ก็เนื่องจากหลักสูตรของเราเนี่ยตอนนี้เรา ผลิตนักศึกษาปริญญาโทซึ่งใกล้สำเร็จการศึกษาไปแล้วซึ่ง
อืม
เราก็ได้เห็นผลลัพธ์ว่านักศึกษาของเราเนี่ยเป็นนวัตกรทางสังคมที่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ได้ในองค์กรของตัวเองแต่ในอีกขั้นหนึ่งเราก็คงต้องผลิตนักศึกษาปริญญาเอก
อืม ตอนที่เราเริ่มรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยมีกลุ่มนักศึกษาที่สนใจเข้ามาเรียนเนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างครับอยากให้ดรปูได้เล่าให้กับผู้ที่สนใจจะมาเรียนในหลักสูตรปริญญาเอกของเราได้รับทราบนิดนึงว่าถ้าเขาเข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายเพิ่มเติมยังไงหรือเขาจะมีเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องเขาเป็นใครบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยก็จะเป็นหอการค้าจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะนักธุรกิจอ่านักธุรกิจนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นภาครัฐเนี่ยก็จะมีใครคะกรมสรรพากรเนาะที่มาเรียนกับเราแล้วก็
อืม อืม เจ้าของกิจการอ่า อืมใช่ครับ ทหารตำรวจเท่าที่ผมรู้นะอ่า
มี อ่าทหารตำรวจมาเรียนกับเรานะคะก็คือว่าเป็นการเรียนถ้าเป็นระดับปริญญาโทเนี่ยเขาก็สามารถนำคุณวุฒิเนี่ยไปเลื่อนยศเลื่อนขั้นได้
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นปริญญาเอกก็มีมูลค่ามากกว่านั้นก็คงมีคำถามหลายคำถามนะคะที่เราจะเรียนทำไมเราก็ต้อง
อืมมีคนบางคนถามนะบ่อยๆมากเลยเรื่องนี้
วันนี้เราบอกไม่ได้หรอกว่าชีวิตเราจะไปถึงไหน
อืม
แต่โอกาสนะคะมันมีสำหรับคนที่พร้อมเสมอ ปริญญาเอกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งเป็นทางเลือกสำคัญวันนี้ถ้าหากว่าเรามีโอกาสแล้วเราไม่เรียน ปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานไปค่ะโอกาสมันไม่รอ
ต่อให้เราไม่ใช่อาจารย์มหาวิทยาลัยคำว่าด็อกเตอร์ที่มันติดตัวเราเนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือมันจะเป็นตัวที่ส่งเสริมให้ท่านเนี่ยพัฒนาตัวเองไปด้วยยังมีบางคำถามนะครับที่ถามเราว่าเฮ้ยถ้าเราเรียนปริญญาตรีสาขาอื่นมาล่ะปริญญาโทสาขาอื่นมาล่ะเรายังสามารถที่จะเรียนปริญญาเอกหรือด็อกเตอร์ทางด้านนี้ได้ไหมผมยกตัวอย่างกันแล้วกันอย่างนักศึกษาปริญญาโทเราเนี่ยบางคนนะครับเป็นผู้จัดการการไฟฟ้าเป็นระดับเอ่อ เรียกอะไรอ่ะนายกอบตหรือว่าเป็นประธานหอการค้าเงี้ย
ค่ะ
ท่านก็จบตรีโทเอกไม่ได้ตรงกันนะอย่าง จบวิศวะบ้างจบทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์มาบ้างต้องถามตัวเองก่อนครับว่า
อ่าใช่วิศวะ
ท่านกำลังทำงานในตำแหน่งอะไร ท่านอยากที่จะมุ่งหมายไปในจุดไหนบ้าง อยากเป็นอาจารย์ก็ควรจะเป็นสายตรง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านทำงานอยู่ในระดับผู้นำแล้ว ระดับผู้บริหารองค์กรหรือท่านอยู่ในหน่วยงานนี้แล้วล่ะ แต่ท่านจะต้องโตไปในการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้นำไปเป็นผอ.กลุ่ม ไปเป็นนายกเทศมนตรีเป็นอะไรก็ตาม ท่านจำเป็นมากนะครับ ต้องมาเรียน การที่เราเรียนในหลักสูตรปริญญาโทกับปริญญาเอกมันมีความแตกต่างกันนิดนึงเนาะ ตรงที่ว่าตอนที่เราเรียนปริญญาโทนะครับ เราอาจจะได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรม การบริหารงานภาครัฐ เกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานการวิจัยเบื้องต้นนะครับ ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานได้นะครับ แต่ทีเนี้ยตอนที่เราจะเริ่มเรียนปริญญาเอกนะครับ ความแตกต่างของมันก็คือวิจัยที่เราจะเริ่มทำเนี่ยมันจะการเป็นการทำงานแบบวิจัยชั้นสูง เพื่อพัฒนาองค์ความรู้นะครับ หรือนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ในหน่วยงานได้จริง
การเป็นนวัตกรหมายถึงคุณต้องมี ห้า E ด้วยกัน E แรกนะคะก็คือ explore explore ก็คือนักศึกษาเองเนี่ยต้องรู้แล้วแหละว่าเราอยากรู้อะไร ตัวที่สองค่ะคือ expand เมื่อเราได้ความรู้แล้วเราค้นพบแล้วต้องอธิบายได้
อืม
อธิบายกับตัวเองได้ อธิบายกับสังคมได้
อืม
ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยสามารถที่จะไปแก้ปัญหาสังคมได้ยังไง E ต่อไปนะคะ experience ก็คือประสบการณ์นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นทำให้เราเนี่ยมีองค์ความรู้ใหม่ก็คือเราต้องทำด้วยตัวเอง expert นะคะ อยากจะบอกว่าถ้าท่านทำเสร็จแล้วเชื่อว่าต่อไปเนี้ยในเรื่องที่ท่านสนใจเนี่ยต้องมีคนมาถามท่านแล้วแหละ
อืม
อ่าว่าความรู้เนี้ยการแก้ปัญหาแบบนี้แก้ปัญหายังไง เพราะว่ามันออกมาเป็นรูปธรรมเลยค่ะ
อืม
ต่อยอดด้วย excellence คือท่านต้องมีเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วแหละค่ะ และก็มาถึงเรื่องของการเรียนเนาะเนื่องจากว่าหลักสูตรเราเนี่ยเน้นคนที่ทำงานแล้วปอเอกเราเรียนเฉพาะวันอาทิตย์
อืม
เรียนแบบไฮบริดด้วย
อืม
อ่าคือออนไลน์
ไฮบริดเป็นยังไงไฮบริดเป็นยังไง
ไฮบริดก็ออนไลน์ออนไลน์แต่ไม่ได้ออนไลน์แบบฟังอย่างเดียวนะออนไลน์ก็คือสามารถโต้ตอบกับอาจารย์ผู้สอนได้
เออ โอเค ครับครับ
เดือนนึงเรามาเจอกันครั้งหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้องการ connection ด้วย
ครับก็เรียกว่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเรามีแผนการเรียนสองแผนด้วยกัน
อืม อืม
แผนแรกเหมาะมากค่ะ กับคนที่จบตรง
อืม
จบตรงคือจบทางด้านการบริหารงานภาครัฐมารปสมาหรือนักศึกษาปริญญาโทเราก็ได้
อืม
มาทำวิทยานิพนธ์อย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีประสบการณ์มากกว่าสองปีในการบริหารงาน
แสดงว่าเราเราจะมีการพิจารณาคุณสมบัติ
อ่าใช
ถ้าท่านมีความรู้ความเชี่ยว่ชาญเฉพาะสายนี้มาโดยตรงแล้ว ท่านก็อาจจะต้องไม่ต้องไปเรียนแล้วท่านก็สามารถจะเริ่มกระบวนการในการสืบค้นหาความรู้ในการทำดุษฎีนิพนธ์ได้เลย
ใช่ แผนต่อไปแผนอะไรคะ
อ๋อจริงๆแล้วมันมีอีกแผนหนึ่งนะทุกท่านแผนสำคัญอีกแผนหนึ่งก็คือสำหรับ บุคลากรที่สนใจแต่ท่านไม่ได้จบสายนี้มาโดยตรงนะครับเราก็มีโอกาสเปิดให้ท่านเหมือนกันนั่นก็คืออยากให้ท่านเนี่ยได้มาปรับพื้นก่อนโดยท่านเนี่ยจะได้เรียนในรายวิชาที่จำเป็นในสาขาวิชานวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐเพิ่มเติมบวกกับรายวิชาที่ปรับพื้นเรื่องของสถิติและวิจัยเพื่อให้ท่านได้มีองค์ความรู้ที่จำเป็นพร้อมที่จะ ดำเนินการในเรื่องของการทำดุษฎีนิพนธ์ได้ สิ่งสำคัญอีกสิ่งประการหนึ่งก็คือการที่เรามาเรียนในระดับปริญญาเอกเนี่ยเราจะได้พบกับเครือข่ายที่กว้างขวางมากขึ้น และก็จะเป็นช่องทางให้ท่านได้ประกอบอาชีพและทำงาน รวมถึงได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้ไปอีกนานๆเลยนะครับ
เรื่องที่อยากรู้อีกเรื่องนึง
อืม
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
เรื่องนี้เราคิดหนักมาก แต่ด้วยความที่เราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเนาะ ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรเราเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่คือตัวเลขกลมๆเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนท่านสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายเทอมได้ทั้งหมด หก เทอมด้วยกันนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกครับ ใน หก เทอมนั้นน่ะท่านยังสามารถผ่อนชำระได้เป็นรายเดือนด้วย
สิ่งที่อยากได้ยินนะคะ
นะครับ เออ นี่แหละครับ ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ ไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและก็ในชีวิตประจำวันของท่านด้วย
ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านได้มาเรียนในหลักสูตรปริญญาเอกของเรานะครับ
ค่ะ
คณาจารย์ทุกคนตั้งใจนะครับ ผลิตหลักสูตรนี้มาเพื่อตอบโจทย์กับสังคมประเทศชาติและนานาชาติด้วยใช่
เพราะฉะนั้นผู้นำคนไหนนะคะยังไม่มีคุณวุฒิด็อกเตอร์
อืม
มานะคะเราจะสร้างด็อกเตอร์ที่มีคุณค่าค่ะ
ครับ
ติดตามรับชมรายการ อาร์ เอส Channel อาร์ เอส Talk and Show ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่องทาง Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และ YouTube งานสื่อสารองค์กรและกิจการระหว่างประเทศ